สวัสดีครับดิ สวัสดีครับ ไหน ฉลามอ้าปากสิ อ้าปากดูลิ้นสิ ไหนแลบลิ้น ยิ้มหวาน <laughs> ปรบมือ ฉลาม เสือคำรามทำไง โอ้ น่ากลัวจังเลยเสือคำราม ใครขี้แตกยกมือขึ้น ใครขี้แตก <laughs> ฉลามเหรอ เจอพระทำไงลูก เวลาเจอพระทำไง ทุครับ ทุครับ ตบมือเก่งมาก ชื่นใจหน่อย ชื่นใจหน่อย อุ้ย ชื่นใจ ฉลาม ไอยังไง เขาไอยังไง โอ้ ไออย่างนี้ ฉลาม จุ๊บเต้ายังไงลูก จุ๊บเต้า จุ๊บเต้ายังไง ฉลาม อ้าปากสิ ชื่นใจ ชื่นใจหน่อย จุ๊บ ฉลาม เวลาเจอยุงทำไงลูก ตบยุงสิ ตบยุงยังไง เอ้ย เสือคำรามทำไง เสือคำราม ว้าย น่ากลัว เสือยิ้มหวานไง เสือยิ้มหวาน เสืออ้าปาก เสืออ้าปาก เสือตบยุง ไหนเสือคำรามทำไง ว้าว เสือ โอ้ ว้าย เสียงเสือเหรอ เสือคำราม ว้าย น่ากลัวจัง ว้าย น่ากลัว